สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ดิฉันชื่อนางลำเพยพิมพ์ทองงาม อดีตกำนันตำบลโนนสาดอำเภอแวงใหญ่ค่ะ
คุณแม่ดื่มกาแฟแม่มดมากี่กล่องแล้วคะ
เริ่มมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วค่ะ
เกือบ2 เดือน
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดื่ม
แต่ก่อนดิฉันเป็นเบาหวาน300กว่า เป็นโรคเกาต์เป็นปวดหัวเข่า แล้วหัวใจสั่นวิงเวียนด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้อาการดีขึ้น ดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ แต่ก่อนต้องใช้ไม้เท้าเดิน
แม่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วค่ะ แต่ก่อน103 กิโล เดี๋ยวนี้เหลือ93 กิโลค่ะ
โอ้ น้ำหนักลงด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ ลงค่ะ
โอ้ สุดยอดมากๆเลย คุณแม่ได้ผลลัพธ์เยอะมากๆเลย
จ้า
<laughs> ตอนนี้ผิวพรรณหน้าตาของแม่ก็ดูสดใสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อายุ 70แล้วนะคะ
โอ้ อายุ70
จ้า
<laughs> อายุ70นะคะ แล้ว เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ บอกกับท่านผู้ชมนะคะ ที่เขาสนใจที่จะมาดื่มกาแฟแม่มดค่ะ
ค่ะ ดิฉันขอฝากหน่อยนะคะ เรื่องกาแฟมันมีทุกประเภททุกยี่ห้อหลายยี่ห้อในประเทศไทยของเรานี้ แต่พอมาดื่มแม่มดแล้วรู้สึกว่าอาการที่เป็นอย่างที่ดิฉันพูดเนี่ย ก็ค่อยๆหายไปนะคะ แล้วก็รู้สึกดีขึ้น ไม่ใช่โฆษณานะคะ อันนี้ดิฉันการันตีได้เลยว่าดิฉันเป็นกำนันแหนบทองปี53เป็นกำนันหญิงคนแรกของอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะกล้าการันตีได้เลยว่าแม่มดเขาดีจริงๆ ลดได้ทั้งเบาหวาน ลดได้ทั้งความดัน ไขมันกอดตับนี่ก็ช่วยได้นะคะ พอไปตรวจทีหลังนี่เขาบอกว่าไม่มีเบาหวานก็ลดค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กาแฟแม่มดนะคะ